สวัสดีค่ะ กริณอันล็อก ขอนำเสนอเรื่องราวในสังคมวันนี้ โหดรายวัน โหดรายวันนะคะ ช่วยด้วยประเทศไทย เรื่องราวโหดรายวันนั้นมีขึ้นทุกวัน วันละหลายๆรอบ ที่มีข่าวลงก็เยอะแยะ ที่ไม่มีข่าวก็น่าจะเยอะ เรียงลำดับไม่ถูกเลยนะคะว่าจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบในสังคมบ้านเมืองเราในทุกวันนี้มีอะไรบ้าง และเพื่อนๆทุกท่านก็อาจจะเห็นหรือบางท่านก็อาจจะไม่มีเวลาดูหาตามช่องข่าวนะคะ กลินก็จะเอามาพูดเพื่อเป็นข้อเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเมืองเรานะคะ เรื่องร้ายๆมันเกิดขึ้นทุกๆวัน แต่ไม่รู้มีหน่วยงานใดหรือไม่มีหน่วยงานใดที่จะเข้ามาช่วยเหลือสุขภาพจิตของสังคม เริ่มต้นเลยเนี่ย คนเราจะป่วยโหดร้ายกันได้ขนาดนี้ มันก็ต้องมีต้นสายปลายเหตุถูกไหมคะ มันต้องมีต้นตอของเหตุเนี่ย ถ้าเราไม่ดับไฟแต่ต้นลม มันก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกวี่ทุกวัน อย่างน่าใจหายและสะเทือนขวัญที่สุดเลยนะคะ อ่ายกตัวอย่างเรื่องราวนะคะ เรียงเป็นลำดับลำดับนับไม่ถูกเลยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ อ่า อย่างเช่น ผัวโหดราดน้ำมันจุดไฟ เผาเมีย ดับทั้งเป็นค่ะ ไม่ใช่ไฟดับนะคะ เมียดับค่ะ สิ้นลมทั้งเป็นเลยค่ะ ต่อหน้าลูกค่ะ ทางวิดีโอคอลเลยนะคะ วิดีโอคอลหาลูกสาว แล้วก็ถามลูกสาวว่าจะกลับมาวันไหน ลูกก็บอกสองสามวัน แค่นั้นก็ประกาศกล้องเลยว่า งั้นแกก็มารับร่างของแม่แกก็แล้วกัน เขาไม่ได้ใช้คำว่าร่างนะคะ แต่พี่กลินนี้ขออนุญาตพูดคำที่ไม่เอ่อไม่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 อยากพูดอะค่ะนะคะคำแบบนั้น แล้วเขาก็ราดน้ำมันบนร่างของเมียภรรยา แล้วก็แย่งไฟแช็กมาแล้วก็จุดเลยค่ะ แล้วก็ไหม้เกรียมไปต่อหน้าต่อตา สุขภาพจิตเนี่ยหนักหนาขนาดไหนจึงทำได้ขนาดนั้นนะคะ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมก็ได้โปรดนำไปพิจารณาด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนพ้องในสังคมทุกๆท่านค่ะ ก็มองคนข้างๆเราด้วยใจที่เมตตานะคะ อะไรที่อภัยกันได้ หยวนกันได้ก็หยวน อย่าปล่อยให้ไฟมันลามทุ่งถึงขั้นแบบ เอ่อ เกิดเหตุร้ายอย่างสยดสยดสยองแบบนี้ขึ้นอย่างน่าใจหาย และน่าเสียดายที่สุดนะคะ มันเอาคืนไม่ได้ค่ะ ต้องมีสติยั้งคิดเท่านั้นถึงจะอยู่รอดในยุคปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ผัวโหดบีบคอเมียดับอ๋อ เอ่อขออภัยค่ะ ก่อนอื่นกรินก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ที่เอ่อเศร้าสลด สะเทือนขวัญนะคะเสียใจกับ ญาติพี่น้องลูกเต้าของผู้ที่จากไปนะคะ แล้วก็ ไม่อยากจะใช้คำว่าประณามนะคะ ขอใช้คำว่า ขอ ขอตำหนิอย่างรุนแรงก็แล้วกันนะคะกับคนที่โหดร้ายไม่มีสติยั้งคิดนะคะค่ะไม่ควรทำไม่ควรทำ ไม่ว่าจะโกรธหรือเกลียดอะไรแค่ไหนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าใครทั้งนั้นเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้น่ะโหดร้ายแบบนี้ใช่ไหมคะที่ควรจะประณาม นะคะ แต่สังคมก็แปลกประหลาดนะคะกลับมาประณามแล้วก็ยีย่ำคนที่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่มีหลักฐานใดๆเลยว่าได้กระทำสิ่งนั้นหรือไม่แต่กลับ ประณามกันทั่วบ้านทั่วเมืองแต่เรื่องร้ายๆโหดร้ายสยดสยองขนาดนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแค่ข่าวออกมาวันสองวันก็หายไป แปลกไหมคะสังคมไทยค่ะ เรื่องต่อไปนะคะผัวโหดบีบคอเมียดับต่อหน้าลูกวัยเจ็ดขวบค่ะเพื่อนๆลูกอ้อนวอนว่าอย่าทำแม่อย่าทำแม่ ไม่สามารถที่จะยับยั้งความโหดร้ายนั้นได้เลย เรื่องนี้ก็น่าจะต้องถูกประณามนะคะ ท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าการจะต้องประณามใคร แยกแยะไม่ได้ว่า อะไรที่โหดร้ายสยดสยอง น่ากลัวที่สุด นะคะสยดสยองสะเทือนขวัญเนี่ยถ้ายังไม่รู้นะคะ แม่หมอกรินนี้จะบอกให้นะคะว่าสิ่งที่น่าสะเทือนขวัญสยดสยองและน่าประณาม สำหรับผู้กระทำนั้นคือเรื่องเหล่านี้ที่กำลังจะเล่าเรียงลำดับไปนะคะเรื่องโหดรายวันของสังคมไทยวันนี้ค่ะ นะคะแล้วเรื่องต่อไปนะคะ อ่า เด็กสองขวบค่ะ ถูกยัดแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เด็กเพิ่งจะสองขวบนะคะเพื่อนๆค่ะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจริงๆเลยนะคะสำหรับเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเมืองเราทุกวันนี้นะคะ ก็มีอะไรแปลกๆนะคะเจ้าของบ้านก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยนะคะอันนี้ข่าวนะคะรายละเอียดข่าวทุกท่านไปดูได้พี่กลินเอาหัวเรื่องมาแล้วก็เอ่อเกริ่นคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นนะคะไม่ได้มีรายละเอียดลึกใดๆนะคะเพียงแต่เอามาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราทุกวันนี้มันเป็นเรื่องร้ายๆสยดสยองสะเทือนขวัญมากมายที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือใครที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องใดๆก็ควรจะต้องหันหน้ามาโฟกัสเรื่องราวช่วยเหลือสุขภาพจิตนะคะสุขภาพจิตของ ประชาชนนะคะที่อาจจะมีโรคซึมเศร้ามีเรื่องกดดันอะไรมากมายในชีวิตอะไรต่างๆนะก็ควรจะมีนักสังคมสงเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเข้ามาช่วยเหลือ ตัดไฟแต่ต้นลมนะคะอย่าให้มันเกิดแบบนี้ลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยจนกระทั่งสังคมนี้มันหายนะไม่น่าอยู่เอาซะเลยนะคะค่ะแล้วก็เรียงหัวข้อให้ฟังต่อไปอีกนะคะ อ่า ฆ่าปาดคอ ฆ่าปาดคอหมกโรงแรมอันนี้จะไม่เล่ารายละเอียดนะคะจะพูดแค่หัวเรื่องแต่ละวันละวันนะคะค่ะฆ่าโหดเด็กปั๊มค่ะ ฆ่าโหดเด็กปั๊มนะคะแล้วก็แม่ผัวโหดแทงสะใภ้ดับสยองค่ะ แล้วก็รองคณบดีฆ่าหนุ่มคาโรงแรมนะคะ แล้วก็แทงดับรักสี่เศร้า ค่ะแล้วก็เพื่อนอ่ะแค้นเพื่อนรัก ลั่นไกดับคาบ้านอ่ะ ถัดไปก็แก๊งตลาดรุมทำร้ายผัวเมียปางปางแบบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะคะ